สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ ใน map ที่มีชื่อว่า Brookhaven นั่นเองค่ะ เย้ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็ กลับมากับที่ลับเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าบ้านใน Brookhaven เพิ่งอัปเดตใหม่นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็คือคลิป Brookhaven ติดกันรัวๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยว ถ้า Brookhaven ยังไม่อัปเดตนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปอื่นบ้างก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มานั่นแหละค่ะ เราไปบอกที่ลับกันเหมือนเดิมค่ะ ก็บ้านที่อัปเดตใหม่นะคะ ก็มี2หลังค่ะ เป็นบ้านฟรีนะคะกับบ้านเติมค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เจอที่ลับในบ้านอย่างเดียวนะคะ เราก็เจอที่ลับที่สถานที่อื่นด้วยค่ะ งั้นเราไปดูที่ลับที่สถานที่อื่นก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ที่นี่พอดีเลยค่ะ ปั๊มน้ำมันนะคะ นี่ให้ทุกคนมาที่ปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วจากนั้น เราก็ให้เดินมาตรงนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็เดินเข้าไปเลยค่ะ นี่เราก็จะเจอที่ลับนะคะ นี่เข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน มีปุ่มอันนี้ให้เปิดเหมือนที่เราต้องใช้ ที่เราต้องใช้คีย์การ์ดสีน้ำเงินนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ นี่และอันนี้คือเรากดได้ค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะก็พิมพ์ได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่มีแค่นี้ธรรมดานะคะทุกคน ทุกคนต้องลองสังเกตตรงนี้ค่ะ มันมีสีส้มๆนะทุกคน ทุกคนเห็นไหม น่าจะเห็นนะคะทุกคน นี่ แล้วตอนนั้นเราก็อยากรู้นะคะว่ามันคืออะไร เราจึง วางเตียงค่ะทุกคน เตียง เดี๋ยวหาเตียงก่อนนะคะ นี่ค่ะ เตียงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ วางให้มันเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วเราเข้าไปนอนค่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคนเตียงบังค่ะ <laughs> นี่เอาตรงนี้ก็แล้วกัน เอาตาย <laughs> จึ๊บ โอเคค่ะ อ้าว แป๊บนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ยังซูมไม่ได้ จึ๊บ มันจะมีก๊าซสีส้มๆอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองซูมใหม่นะคะทุกคน น่าจะต้องวางชิดๆกว่านี้นะคะ จึ๊บ มันต้องด้านนี้ด้วยนะคะทุกคน อ้าว ซูมไม่ได้ <laughs> เนี่ยซูมไม่ได้ จึ๊บ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราซูมได้แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เราเป็นตัวเล็กอยู่มันก็เลยซูมเข้าไปไม่ได้นะคะ นี่เป็นตัวใหญ่แล้วค่ะ ซูมได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในการ์ดนะคะ เขียนว่าอะไร นี่ มันจะเป็น TS level 3อะค่ะทุกคน นี่ T ตัวใหญ่นะคะ คือตัวใหญ่หมดเลยค่ะทุกคน เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ เราก็เลยจำโค้ดนี้ไว้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ ไปที่ โรงหนังนะคะทุกคนมา เดี๋ยวเราไปดูกันที่โรงหนังนะคะ จึ๊บ นี่อันนี้โรงหนังนะคะ ทุกคนเราเข้ามาในนี้เลย แล้วจากนั้นทุกคนเห็นอันนี้นะคะ เดินเข้ามาเลยค่ะ นี่แล้วกด enter code นะคะ จากนั้นก็พิมพ์ TS level 3 อันนั้นเลยค่ะ ตัวใหญ่หมดเลยนะคะ นี่พอพิมพ์เสร็จปุ๊บมันเป็นหนังทุกคน ไปเรารีบไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่ช่วงเวลาดูหนังนะคะ ก็เหมือนจะเป็นแบบว่าตำรวจนะคะทุกคน แล้วนี่ก็โดนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เหมือนโดนน้ำยาพิษอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่แล้วก็นี้เป็นกองทัพโจรนะคะ ซุ้มโจรที่เป็นที่ลับนะคะ ถือปืนด้วยนะคะ แล้วนี่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่ เหมือนจะเป็น อันนี้คือนึกไม่ออกค่ะทุกคน <laughs> ส่วนอันนี้คือ อันนี้ไม่คุ้นนะคะทุกคน แต่ว่าคนนี้เราคุ้นมากเลยนะคะ เหมือนเราเคยเจอที่ไหนมาก่อน ส่วนที่เนี้ยก็คือที่ปั๊มน้ำมันค่ะ เหมือนมันเคยเป็นบ้านมาก่อนค่ะทุกคน นี่ แล้วก็เป็น พอเข้าไปในบ้านมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ เหมือนที่เราพาทุกคนเข้าไปดูเลยค่ะ แล้วก็ตัดภาพมาที่ภาพเดิมนะคะทุกคนก็คือเริ่มใหม่ค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ ถ้าอุ้ยมีคนปล้นบ้าน <laughs> ถ้าทุกคนยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะคะ ให้ทุกคนไปที่ ตรง ที่ลับที่ปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วจากนั้นทุกคนก็วางเตียงเหมือนเรานะคะ แล้วก็ซูมนะคะ แล้วก็จะเจอกับการ์ดนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ามันมีที่หนึ่งนะคะ ก็คือบ้านร้างค่ะทุกคน บ้านร้างนะ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะคะทุกคน บ้านร้างมันเกี่ยวข้องยังไงก็คือมันมีโค้ดด้วยค่ะทุกคน มันเหมือนไม่ใช่โค้ดอะค่ะ เหมือนเป็นรหัสลับอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ไปค่ะ เรานั่นค่ะบ้านร้างเราใกล้ถึงแล้วนะ นี่ ไปเลย นี่ค่ะทุกคนนี่บ้านร้างเรามาถึงแล้ว จึ๊บ แต่ทุกคนปกติรหัสลับมันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แต่ที่มันปิดนี่เพราะว่าตรงที่ลับที่ปั๊มน้ำมันนะคะ มันปิดอยู่นะ ก็คือเราจะไม่เห็นนะคะ แต่เราสามารถไปเปิดได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดนะคะ ชน <laughs> ไปค่ะ นี่ จากนั้นเราเข้ามานะทุกคน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนจะให้กดเปิดตรงนี้นะคะ จำไม่ได้นะคะว่าให้กดเป็นสีฟ้าหรือว่าสี เหลืองนะคะทุกคน เราต้องไปดูกันค่ะ ไปกัน ที่เดิมนะคะ บ้านร้างเหมือนเดิมค่ะ ไปเลย เราขี่รถไปนะคะทุกคน จึ๊บ มาถึงแล้ว นี่นี่นี่เหมือนจะเปิดแล้วนะคะ นี่ค่ะเปิดแล้ว โค้ดรหัสลับนะคะก็คือ 72200 ค่ะทุกคน ไปค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ไปที่โรงหนังนะคะ ไปเลย 72200 นะคะ จึ๊บ โอเคค่ะ ถึงโรงหนังแล้ว ว้ายเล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 ย <laughs> โอเค มาแล้ว ไปค่ะทุกคนเราก็ไปโรงหนังนะคะ แล้วก็มาที่เดิมค่ะ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ 72200 นะคะ นี่ มาแล้วค่ะ ไปดูกันเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเค โอเคค่ะ มาเร็ว นี่ค่ะ คนนี้นะคะจะชื่อว่า Mr. Brookhaven ค่ะ นี่เหมือนเขาเป็นแบบว่าคนที่อาศัยอยู่ที่บ้านร้างนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป นี่แล้วเขานะคะก็ไปขุดนะคะ แล้วก็เจอทองเต็มเลย อันนี้เหมือนจะเป็นสถานที่ที่บ้านร้างนะคะทุกคน และนี่ อันนี้คือเขาเจออะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นคริสตัลเรืองแสงนะคะทุกคน และซึ่งมันเชื่อมโยงกับเรื่องราวใน Brookhaven มากเลยนะคะทุกคน นี่แล้วเขาก็ขุดกบไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีอันไหนที่เหมือนกับเป็นแสงเหมือนกับคริสตัลนั้นๆบ้างนะคะทุกคน ก็ดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนลองไปเปิดดูได้นะคะ นี่แล้วเขาก็เป็นคนสร้าง Brookhaven ขึ้นมาด้วยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็มีคนมาสวัสดีมิสเตอร์ Brookhaven นะคะ อันนี้ ทุกคนคะคือตรงนี้นะคะ คือทุกคนสังเกตบ้านตรงนั้นไหมคะ มันรู้สึกเหมือนแบบว่า เป็นบ้านอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ทุกคนลองไปเปิดดูได้นะคะ และนี่ก็ย้อนกลับมาภาพเดิมแล้วค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็ เดี๋ยวจะพาไปดูคริสตัลที่เราบอกนะคะ ก็คืองั้นเดี๋ยวคริสตัลน่ะมันมีหลายที่มากเลยนะคะ แต่ต้องเปลี่ยนบ้านไปเปลี่ยนบ้านมา งั้นเราไปดูที่ลับในบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน teleport ไปเลย นี่ บ้านหลังใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นบ้านฟรีค่ะทุกคน นี่ที่เรากดติ๊กถูกอยู่เลยนะ นี่2บ้านใหม่ โอเคค่ะ ไปค่ะ เราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ คือมันอัปเดตคือถ้าเกิดว่าเรากดให้ทุกคน roommate ใช่ไหม เรากดให้ใคร roommate อ่ะ คนนั้นจะสามารถกดปลดล็อก แล้วก็ล็อกบ้านพวกเราได้เลยค่ะทุกคน นี่กดตรงนี้นะคะ นี่ ล็อกได้จริงด้วยนะคะ นี่คือเปิดค่ะ ส่วนนี้คือล็อกค่ะ ก็ไปไม่ได้ค่ะ นี่ โอเคค่ะ เราไปดูดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเดี๋ยวเราไปใหม่นะคะ นี่เข้ามาบ้านเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คือเดินขึ้นมาชั้น2เนี่ยค่ะ แล้วจากนั้นก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็มองขึ้นด้านบนนะคะ มันเหมือนเป็นกำแพงเพดานที่มันแบบว่ามีรอยต่อนะคะ ทุกคน นี่แล้วก็กดเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ขึ้นมาเลย มันเหมือนเป็นลิฟต์อะค่ะทุกคน นี่แล้วขึ้นมาก็เจอกับตู้เซฟนะคะ ทุกคน นี่ตู้เซฟ แล้วก็ที่แปลกไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเดินมาตรงนี้เจออันนี้ค่ะทุกคน รูปของมันนะคะ รูปร่างมันจะไม่เหมือนอะไรเลย มันจะไม่เหมือนคริสตัลนะคะ แต่แสงของมันเนี่ยค่ะ เหมือนคริสตัลอันนั้นมากๆเลยค่ะ ที่เราไปดูกันเมื่อกี้นะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคน นี่ บ้านหลังต่อไปนะคะ ก็ จะเป็นบ้านหลังนี้ค่ะ นี่ หลังนี้นะคะ เราก็เจอตู้เซฟเช่นเดิมค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปดูกันนะคะ นี่เราเข้ามาทางนี้ค่ะ จากนั้นให้เดินลงมาข้างล่างนะคะทุกคน และจากนั้นนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ ฝักบัวด้านบนค่ะ คลิกไปเลย แล้วก็เปิดอันนี้กำแพงก็จะเปิดมานะคะ แล้วจากนั้นเราก็ลงมาค่ะ นี่แล้วจากนั้นเราก็จะเจอตู้เซฟนั่นเองค่ะทุกคน นี่ จึ ก็ มีประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็ปิดเปิดตู้เซฟได้ตามสบายค่ะ แล้วก็มี ปุ่มนี้นะคะก็คือให้กดนะคะ แล้วประตูนี้จะเปิดออกเราก็จะออกได้ค่ะทุกคน ไม่ใช่กดตรงรูปที่มันให้กดนะคะ ถ้ากดฝักบัวนี้จะเปิดค่ะ นี่ค่ะ แต่เราจะต้องกดฝักบัวนะคะ นี่มันถึงจะเปิดนะคะทุกคน แล้วก็สระว่ายน้ำอันนี้นะคะก็ฟรีค่ะทุกคน แล้วก็สามารถเข้าไปในนี้ได้ด้วยนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ งั้น ที่ลับในบ้านที่เราเจอนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่เราบอกว่ามันเชื่อมโยงกับคริสตัลนะคะ นี่ตอนนี้เราได้มาหนึ่งแล้วค่ะ ที่มันสีเหมือนคริสตัลนะคะทุกคน เราไปดูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะต้องโบสถ์นะคะ ทุกคนเราไปที่โบสถ์นะคะทุกคน ไปค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปที่โบสถ์กันก่อน กระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคน เราก็ใช้ม้าก็ได้นะคะทุกคน หรือไม่ใครจะใช้บันไดก็ได้นะคะ นี่แต่เราใช้ม้านะคะทุกคนจึ๊บ พอขึ้นมาได้ปุ๊บนะคะ ทุกคนสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะ ทุกคน มันกดได้ด้วยนะคะ กดแล้วมันจะเป็นแสงแบบนี้ แล้วคือดูแสงอันนี้ค่ะ อันนี้แสงสีขาว ส่วนอันนี้แสงสีเหลืองนะคะ คือมันคือแบบว่า มันเป็นแสงเหมือนกันนะคะทุกคน แต่แค่อันนี้สีขาว ส่วนอันนี้สีเหลืองนะคะ ทุกคน นี่ซึ่งมันเหมือนแปลกมาก ทำไมมันมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่แล้วมันสามารถคลิกให้ไม่มีแสงได้ด้วยนะคะ แต่เมื่อกี้เราคลิกแสงไปแล้วมันคลิกกลับไม่ได้อะทุกคน นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คือมันมีบ้านหลังหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นคริสตัลเหมือนในหนังที่เราเห็นนะคะทุกคน มันก็จะเป็นบ้านที่มันมีห้องใต้หลังคาค่ะทุกคน เป็นบ้านที่มันมีห้องใต้หลังคาเนาะที่เราต้องไต่ตรงตู้เสื้อผ้าขึ้นไปนะคะทุกคน แล้วมันก็จะมีรูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นคริสตัลแบบนั้นเลย แล้วมันก็จะมีอักษรขึ้นนะคะ บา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 ค่ะทุกคนเราอ่านไม่ออกนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าหมายความว่าไง แต่ลูกศรอันนี้ไม่ได้มีอันเดียวค่ะทุกคน แต่มันมีในบ้านอีกหลังนึงค่ะทุกคน เป็นบ้านหลังที่เราหาตู้เซฟไม่เจอนะคะทุกคน หรือมันไม่มีตู้เซฟก็ว่าได้ค่ะทุกคน คือเรายังไม่รู้นะคะทุกคน เราก็จะรอบ้านครูดาวเสร็จนะคะ แล้วจากนั้นเราจะไม่ให้ดูกันค่ะว่าบ้านหลังไหนนะคะ ที่มันเป็นคริสตัลแล้วก็มีลูกศรแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ทุกคนคะนี่นะคะก็เป็นบ้านที่มันไม่มีตู้เซฟนะคะ ทุกคนเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ แล้วคือเรานะคะก็จะต้องลงมาในที่ลับนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่าบ้านหน้าตาเป็นแบบไหน งั้นเดี๋ยวเรา teleport เลยก็แล้วกันนะคะทุกคน นี่บ้านหลังนี้นะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่า ทำไม บ้านเราเมื่อกี้เราเป็นบ้านหลังที่ 22 และตอนนี้เรามาเป็นบ้านหลังที่ 23 ก็เพราะว่าเรานะคะขี้เกียจรอค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็ออกเกมแล้วเข้าใหม่เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นอย่างนี้ มีคน add friend มา นี่นะคะ แล้วก็กดปุ่มเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะลงมานะคะก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็เดินไปฝั่งนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็วางบันไดนะคะ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วจากนั้นซูมค่ะ นี่ค่ะ แต่นี้นะคะไม่สามารถกดได้ค่ะทุกคน อันนี้มันเหมือนมีเป็นลูกศรเหมือนตรงโบสถ์พอดีเลยนะคะ ทุกคน แต่เหมือนเอาสกอตเทปมาติดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสกอตเทปสีดำนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ต่อนะคะก็จะเป็นคริสตัลที่เราเจอนะคะทุกคน เป็นคริสตัลที่แบบว่า ที่ต้องไต่ตู้เสื้อผ้าขึ้นไปอะค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรารอ cooldown เหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วเราก็จะออกเกมแล้วเข้าใหม่เหมือนเดิมนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนเราเข้ามาในเกมแล้วเลยก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ ที่เราบอกค่ะทุกคน เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่เข้ามาแล้วขึ้นมาชั้น 2 นะคะทุกคน แล้วก็ไต่มาตรงตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะทุกคน มันมีบันไดล่องหนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน รูปร่างเหมือนคริสตัลที่พวกเราเจอกันในหนังเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราปรับตัวเล็กแล้วเข้าไปให้ใกล้ขึ้นกันค่ะ นี่ค่ะ นี่มันก็มีแบบว่าอักษรอะไรก็ไม่รู้ค่ะ คือมันอ่านไม่ออกนะคะทุกคน และแต่ว่าอันนี้เรารู้ได้เลยค่ะทุกคนว่าอันเนี้ยนะคะมันเหมือนในหนังค่ะทุกคน นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนที่เราเจอนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะเราก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร และซึ่งตรงนี้นะคะ ลูกศรค่ะทุกคนตรงนี้ค่ะคริสตัลนะคะ แล้วมันเหมือนจะเชื่อมโยงกับอันนี้เหมือนอันนี้มันแตกค่ะทุกคน แล้วก็เลยเก็บชิ้นส่วนนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนมันเชื่อมโยงกันมากเลยนะคะทุกคน นี้เราก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร เราคิดว่า Brookhaven นะคะ เป็นเกมที่ลับยิ่งใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะที่เรารู้นะคะ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะทุกคน ครั้งหน้านะคะเราจะเล่นเกมอะไร เดี๋ยวเราก็จะมา cast เกมให้ดูกันอีกนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ